ากเป็นวงก็สังเกตว่าคนคนนี้ยึดติดแต่รองเท้า นึกออกไหม รองเท้าคัชชูไม่ได้ทำให้กัดแต่รองเท้าส้นสูงหรือมีส้นนึกออกใช่ไหมทำให้กัดได้ง่ายสังเกตไหม เราก็ต้องมองเขาใส่เป็นปกติไหมอะไรไหม สีผิวของรองเท้าเนียนไม่เนียน ก็ต้องมองบางคนนะครับกระดำกระด่างแต่ผู้หญิงคนส่วนใหญ่นะครับบางครั้งเขาก็เกลี่ยผิวเหมือนกันนะ เราก็ต้องมองบางครั้งก็ใส่ถุงน่องพวก support ต่างๆก็ต้องมีเราก็ต้องมองด้วยแค่ support หรือถุงน่องขาดเป็นรูไหมมักง่ายไหมจนไม่จน เราก็ต้องมองได้ผ้าเก่าแต่เป็นรูหมายความว่ายังไงไอเนี้ยไม่ค่อยมีแต่ก็เอามาใช้แก้ขัดแต่ผ้าใหม่เป็นรูอาจจะขาดณขนาดนั้นในวันนั้น เพราะคนที่พร้อมหรือคนที่ต้องดูสวยก่อนขาดปุ๊บกูก็ทิ้งแต่คนบางคนนะขาดแล้วแต่มันซ่อนลึกหรือชายเสื้อชายกระโปรงลึกหน่อยนะครับก็ยังเก็บไว้เพราะอะไรไหมครับยัง reuse ได้อยู่ ไม่เราต้องมองให้ละเอียดอย่างนี้ไง บางคนนะครับถุงน่องเป๊ะแต่เวลาถอดถุงน่องออกมาแล้วก็แม่งปลายขาดแต่ก็ยังฝืนใส่ น้อยปลายนิ้วขาดก็ยังฝืนใส่มันมีทุกอย่างเลย โบรัดผมบางครั้งนะครับยางมันก็ย้วยแต่ด้วยความที่มันสวยก็ยังมีเราก็ต้องสังเกตได้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างสไตล์ต่างๆดังนั้นจงมองทุกอย่างให้ละเอียดด้วยใจ แล้วคุณจะรู้ทุกอย่างในความเป็นจิตใจของเขาเพราะเราใช้ใจมองใจ ไอ้อย่างนี้ต่างหากที่ละเอียดที่สุดดังนั้นโชคต้องการจะสอนพี่ว่ามองสิ น้ำเสียงโทรศัพท์เข้ามาถ้ามันโทรศัพท์เข้ามานะครับฟังก่อนว่าให้เกียรติไม่ให้เกียรติสุภาพไม่สุภาพเพราะจำได้ไหม คนโง่ถ้าอยู่ในกลุ่มนักปราชญ์ทุกคนจะมองคนโง่นั้นว่าฉลาด แต่ถ้าคนโง่นั้นพูดออกมาปุ๊บแม่งรู้เลยว่าไอ้นี่โง่เพราะแค่คำพูดก็แสดงออกได้แล้วว่าโง่หรือฉลาด จับไว้ด้วยน้ำเสียงให้เกียรติน้ำเสียงมั่นใจตัวเองน้ำเสียงไวช้าลุกลี้ลุกลนพูดชัดไม่ชัด นึกออกใช่ไหม พูดมีสาระพูดเล่าตัวเองพูดนินทาคนอื่นบ่งบอกถึงจิตใจและสันดานเป็นยังไงก็ต้องฟังให้มาก ละเอียดกับมันเพราะถ้าละเอียดกับมันได้พี่จะมองคนขาดและแก้ปัญหาคนได้ตรงจุด ดังนั้นนะครับไม่ใช่เรื่องยาก เพราะอย่างนี้ไงโชคไม่จำเป็นต้องดูดวงบางและโชคไม่ได้มีเซนส์ไม่ได้มีฤทธิ์ไม่ได้มีอะไรเลย แต่ทำไมโชคอ่านใจคนได้นะเพราะโชคเอาประสบการณ์ทุกอย่างในการเห็นปุ๊บมาประมวลเป็นเขา แล้วประสบการณ์มันก็จะรีรันของมันไปเองว่าควรจะพูดยังไงในแต่ละคน เนี่ยโชคไม่ได้สอนให้พี่มีคำว่าองค์ญาณแล้วนะแต่โชคสอนให้ว่าจงสังเกตให้มากแล้วพี่จะได้ แล้วประมวลผลมันสุดท้ายมันจะอยู่คำว่าอะไรรู้ไหมจิตวิทยา บนศาสตร์ astrology แค่นั้นเอง อ่ะพี่ที่โลดต่อขอโทษทีครับเบรกไว้นานหน่อย
ครับก็ มี มันก็จะใช้เงิน เหมือนกับ ไม่พอใช้ทันทีมีรายจ่ายเท่าไหร่ก็
พี่อธิโรธใน concept เดิมจงพูดเหมือนเตือนน้องเตือนพี่เตือนญาติ อย่าพูดเหมือนคำอธิบายให้โชคฟังเพราะโชครู้แล้วว่าพี่คิดยังไงแต่ประโยคของพวกพี่คือไหมเวลาทายดวงจริง พี่ลืมอารมณ์ว่าจะพูดยังไง โชคจะไม่สอนให้พี่เอาคำพูดในคำอธิบายในห้องไปใช้แต่พี่จะต้องตอบโชคทุกประโยคให้กลายเป็นว่าเหมือนโชคเป็นลูกค้าดูดวงให้พี่ต้องแนะนำซึ่งใส่อารมณ์อรรถรสความรู้สึกและข้อคิดให้ได้ เพราะรู้ไหมครับให้มันกลายเป็น ธรรมชาติ แต่เป็นสำเนียงของพี่แค่นั้นเอง
อืมครับ
พี่จ๋าถ้าคุณรู้ว่าคุณมาเรียนหาพ่อเหรอไง concept เดิมนึกออกใช่ไหมล่ะอย่าลืมนะเหมือนเราเหมือนนอกเรื่องกันเยอะแต่จริงๆอ่ะมันคือแก่นสารในการดูดวงจริงๆเลยที่เห็นผล อ่ะจัดมาถ้าไม่จัดมาเดี๋ยวให้จีด้ากลางมุ้งแล้วนะครับ
ได้ก็ คุณก็พยายามหา เขาเรียกว่าอะไรเก็บให้มากกว่าที่จะใช้
จ้า ทุกคนนะตอบถูกหมดนะ แต่จริตจะก้านมารยาหรือเสน่ห์ของตนเองนั้นอ่ะมันต้องอยู่ที่การปรับคือการให้คล่องหรือรับให้คม แต่ถ้าโชคไม่สร้างจุดด้อยในตอนนี้ให้พี่เป็นตาบาป ให้พี่รู้สึกว่าตะขิดตะขวงอับอายหรือว่าทำไมต้องเรียกกูทำไมกูตอบไม่ได้เพราะสังเกตไหมสิ่งที่โชคเรียกพี่ให้พี่ตอบไอ้คำถามนั้นน่ะ จะเป็น memory ในใจกูไปทั้งชีวิตว่ากูจะต้องตอบให้ได้ต้องแก้ไขให้ถูก นั่นคือการสร้างรอยแผลเพื่อให้อะไรให้จำ โชคไม่ได้ทำให้พี่จะรู้สึกว่าท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองแต่สังเกตว่าเวลาโชคเรียกใครจะตอบในคำถามนั้นพี่รู้สึกว่าพี่ถ้าตอบยิ่งไม่ได้นะพี่รู้กูจำแล้วประโยคนี้กูเคยโดนมากูจะต้องพัฒนา ใช่ไหมล่ะนี่คือเจตจำนงของโชคที่โชควางยาไว้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าให้ไปอ่านเอง ไม่ถึงวันพฤหัสทีกูก็ไม่เปิด <laughs> ครึ่งห้องเลยเว้ยเนี่ย นึกออกใช่ไหมล่ะดังนั้นนะครับโชคก็ต้องช่วยวิธีการพัฒนาพี่อ่ะโดยการที่ว่า ตอกย้ำให้ในความรู้สึกให้เห็นว่าช่วยจำอ่ะเพราะเวลาสิ่งที่เรียกแล้วพี่ต้องตอบออกมาใช่ไหมครับเรื่องนี้พี่จะเห็นข้อบกพร่องเลยว่าตัวเองตอบได้หรือไม่ได้ แล้ววันใดแล้วแต่ท่านพวกนี้พี่ได้ไปอ่านแล้วมันมีตอนที่เรียกพวกพี่แล้วพี่จะมารู้สึกว่า ทำไมวันนั้นกูตอบนี้กูอายจังเลยกูรู้สึกขำกับตัวเองไงจะเป็นเรื่องนั้นดังนั้นไม่มีคำตอบที่ผิด เพราะอะไรรู้ไหม พี่เป็นผู้ตรวจคำตอบของตัวพี่เองแต่โชคเป็นผู้รับฟังสำเนียงของพี่แค่นั้นเอง พี่ชิด <laughs> เรื่องความรัก
เรื่องความรักครับ
พี่ชิดเคยเรียนศาสตร์อะไรมาบ้างไหม
ศาสตร์แบบไหนฮะ
พวกพยากรณ์พิธีกรรมหรืออะไร
จริงๆแล้วไม่เคยเรียน
ไม่เคยเรียน ในอนาคต ถ้ามีโอกาส ไปหาเรียนรู้ในเชิงพิธีกรรมไว้บ้าง ชอบไม่ชอบไม่รู้ถ้าคิดว่าจะเอาดีทางด้านนี้นึกออกใช่ไหมครับ พวก
พิธีกรรมเกี่ยวกับ
ตั้งศาล หรือทำอะไรก็แล้วแต่ หนึ่งรูปร่างเนื้อความถ้อยเสียง มันจะมีความขลังของเขา แล้วที่สำคัญอ่ะศรัทธาหรืออารมณ์ มุมมองมันได้มันจะบวกจุดเนี้ยทำให้พี่ไปได้ไวเพราะถ้าพี่มาทางด้านเนี้ยแล้วให้ขึ้นด้วยความเป็นหมอดูเลยพี่จะขึ้นยาก ดังนั้นพี่เอาตรงเนี้ยมาเป็นจุดขาย เอามาเสริมพิธีกรรมอารมณ์อักขระ เช่นอ่านองค์การหรืออะไรต่างๆถ้อยคำในบทสวดในอะไรก็แล้วแต่ เขาจะได้ในคำว่าอักขระของเขา ดังนั้นอ่ะมีโอกาสลองหาพิธีกรรมไว้บ้างเพราะมันจะทำเงินได้ดีมาก ตั้งศาลที่อะไร
ตั้งศาลเนี่ยครับ
ไม่ได้ยากแต่ควรจะเรียนรู้เอาไว้บ้างแล้วมันจะดี เพราะเวลาถึงเวลาหนึ่งนะครับทำไม่ทำ ค่อยว่ากัน แต่ถ้าคิดว่าจะทำจริงๆกับมันแล้วเรียนรู้ไว้พี่จะได้โอกาสที่ดี เพราะอะไรรู้ไหมคำพูดอย่างเงี้ยแฝงในเรื่องพิธีกรรมการแก้การปรับคำแนะนำเพราะคำพูดอย่างนี้นะครับ ตัดในเสื้อสีม่วงออกไปนะ นึกถึงในการห่มเหลืองสิ ห่มสีส้มอ่ะห่มจีวรสิเสียงพระไหม
อืม
นี่แหละคำแนะนำในการที่ว่าบุญญาณศีลธรรมสมาธิได้ดี
บวชเลย
ไม่ต้องบวชบวชจะศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้
เอาก็ดูก่อนดูครั้ง
ไม่ ก็ต้องไอ้อย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมล่ะ น้ำเสียงของพี่เขาอ่ะเป็นสนามน้ำเสียงพระ นึกออกใช่ไหมเราต้องอ่านน้ำเสียงให้ออก เราต้องอ่านให้ออกแล้วจะดูจุดดีจุดเด่นของแต่ละคนว่าเป็นจุดขายเพราะอย่างภาพอย่างพี่เขาบอกว่าเป็นหมอดูที่ดังด้วยความเป็นหมอดูเลยมันเชื่อยาก เพราะเขายังวางตัวอย่างเก้ๆกังๆทำอะไรยังไม่ถูกนึกออกไหมแต่ถ้าน้ำเสียงเขานิ่งตัวเขานิ่งแล้วนึกออกใช่ไหมล่ะฟังไว้ก่อนนะ พี่เขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเล่นเลยสังเกตไหม นั่นไงมันบอกว่าเราไม่สนิทมึงอย่าเล่นนะกูเตะตาย <laughs> ดังนั้นเห็นไหมครับความภูมิฐานสุขุมของเขาอะตรงเนี้ยมันบ่งบอกถึงว่าเขาไม่ได้มีน้ำเสียงเพื่อเล่นเพื่อแหย่ให้คนสนุก แต่เขามีน้ำเสียงเป็นพรสวรรค์นะให้คนรักเคารพและศรัทธา เล่นกับน้ำเสียงคนให้เป็นแต่อย่างพี่อธิโรธน้ำเสียงของพี่เขากลายเป็นที่ปรึกษา เป็นครูเป็นที่ปรึกษาได้ดี ไอ้อย่างเงี้ยเราจะต้องพิจารณาให้ได้ อ่านคนให้ออกจะใช้คนได้เป็น อ่ะต่อครับพี่ชิด
อาจารย์ต้องเปลี่ยนหัวข้ออ่ะ เขาไปทางพระต้องมาเปลี่ยนหัวข้อแล้วล่ะ
เฮ้ย พี่ทีรู้ไหมพระที่เจอปัญหาที่สุดไม่ใช่งานเงินนะแต่เป็นความรักเพราะคนอกหักรักคุดเจ็บช้ำต้องวิ่งเข้าวัดเพื่อรักษาใจ
ความรัก
บวชชี
ก็บอกแล้วบวชชีเพราะหนี อ่ะ อาถรรพ์คุณไสยของก็เพราะความรักทั้งนั้น พระจะต้องเจอ ตันเลยตันเลย
ยังไม่เคยมีความรักยังไม่เคยมีความรัก
โอเคโอเคเก่งเก่งแต่พี่มีโอกาสพี่ต้องเรียนไว้นะแล้วจะดี พี่ซีความรักครับ
ความรักของ คนสองคนต้องอาศัยความเข้าใจ เชื่อใจและซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน
ยาก
หากยืนอยู่บนฐานทั้งสามข้อนี้ได้
ลอกอาจารย์
ไม่ว่าคุณจะแตกต่างกันยังไงหรือ
แค่เขาฉีกประเด็นว่าไม่ว่าคุณจะแตกต่างยังไงการประมวลผลคำพูดของเด็กคนนี้มันบ่งบอกว่าเด็กคนนี้มีการศึกษาที่ลึก มีวิธีคิดวิธีพูดที่ละเอียด นึกออกใช่ไหม ถ้อยคำที่เขาเกริ่นขึ้นมามันบ่งบอกถึงสภาวะอารมณ์ความคิดทักษะและสังคม ที่ไม่ดูด้อยไปกว่าคนอื่นเลย เราจบอะไรมานะ
วิทยาศาสตร์การแพทย์
ไม่ขี้เว้ยเป็นไงล่ะ
เด็กดูผีได้ไงวะเนี่ยจบอะไรมาเนี่ย
เป็นไงล่ะ
เปลี่ยนแนว
เอาไปแจก
ก็นี่ไง คำพูดเขานึกออกใช่ไหมล่ะบ่งบอกถึงว่ามีความคิดมีการศึกษามีมุมมองที่ละเอียด ไม่ใช่เป็นเนื้อความถ้อยคำแล้วนะ แต่เป็นแบบว่าการเลือกความหมายมาใช้ก็บ่งบอกถึงวุฒิภาวะของคนได้ด้วย พี่ครับเรามาเรียนโง่เท้งทางด้านน้ำเสียงกันดีกว่าไหม ไม่ใช่เฮ้ยแต่ในการดูดวงจริงที่โชคต้องยอมนอกเรื่องเนี่ยคือมันใช้จริงโชคต้องการให้พี่เห็นว่าเราต้องจับและปรับคนให้เป็น เพราะอะไรรู้ไหมเพราะลูกค้าทุกคนพี่จะต้องฟังเสียง ไม่เห็นตัวจริงก็ต้องเห็นโทรศัพท์ใช่ไหมล่ะต้องฟังเสียงไงแต่ถ้าเห็นตัวจริงก็ถ่ายง่าย เพราะเราเห็น accent ของเขา ใช่แต่ทางโทรศัพท์นะครับพี่ ทางโทรศัพท์นะขืนอย่างเดียวบังคับงานเงินความรักสุขภาพแล้วฟังจังหวะเปิดเขาย้อนกลับมาแล้วค่อยแถกลับไป
เราจะเปิดประเด็นว่ามันไม่ถ้าวันนี้พี่มีปัญหา เรื่องการงานการเงินหัวข้อตรงนี้ไหม
ขอโทษนะครับ
คุณจะถามคุณจะเรียนถามตรงไหน
เดี๋ยวฟังอาจารย์ก่อน
เออ
มีปัญหาอะไรต้องถามต้องพูดมาตรงๆอาจารย์อยากแก้ปัญหาตัวคุณให้ตรงประเด็นเพราะอะไรรู้ไหมคุณโทรเข้ามาหรือเข้ามามันทั้งเสียเวลาเสียทั้งเงินยิ่ง1900อาจารย์ไม่อยากให้คุณมาเสียตังค์เพราะมันแพงเปิดใจเหมือนซื้อใจไปก่อนเลยว่า
เห็นใจ
แต่จริงๆแล้วกูลากไปครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเลยแต่ทำตอนแรกเลยว่า มีอะไรเขาถามมีปัญหาอะไรหลักเพราะอะไรไหมครับอาจารย์ไม่อยากให้คุณเปลืองตังค์
มีปัญหาอะไรที่ จะไม่เสียค่าใช้จ่าย
ไม่อยากให้เสียค่าใช้จ่ายเยอะดังนั้นอาจารย์ก็อยากจะช่วย save และอาจารย์ก็อยากจะแก้ปัญหาให้ตรงจุดและชี้นำให้ตรงประเด็นเห็นไหมกองไหม
ให้ตรงประเด็น
ง่ายแล้วไหม
บีบเลยเขาอยู่ช่องเดียว
บีบเลย บีบเลยสุดท้ายพวกเราขยายนี่อธิบายยาวใส่ไข่ไปอีก
ก่อนที่จะพูด ใส่ไป
แล้วสุดท้ายพี่จะไทยง่ายไหม
นะ
แล้วสุดท้ายพี่จะไม่ลกหัวแล้วว่ากูยังพูดเรื่องอะไรอีกบ้างเพราะกูรู้แล้วว่าโฟกัสมันคืออะไรแค่นั้นเอง
โฟกัสเรื่อง โฟกัสเรื่องเดียวจบ
แค่เห็นไหมขาดทุนคือกำไรจำได้ไหมพี่เกดจำได้ไหมที่เราคุยกันขาดทุนหมายความเหมือนว่าเราจะเสียเวลาลูกค้าจะดูดวงกับเราน้อยลงเวลาจะน้อยลงแต่หารู้ไหมว่า แค่เปิดความจริงใจ step แรกก็ดึงความซื้อใจให้ยาวขึ้นแล้ว เนี่ยเราเรียกว่าขาดทุนคือกำไรแล้วเห็นไหมที่เราเกริ่นนำกันก่อนที่จะสอนไง ใช่ไหมเอ่ย นี่แหละนี่คือเทคนิคไง
ไม่ใช่นะเวลาคนดูหมอชอบโทรหาหมอดู
พี่รู้ไหมพี่โชลี่ โชคสถิติโชค perfect นะ ใครแล้วแต่เคยดูดวงกับโชค100 คน กลับมาหาโชค100 คนเป๊ะเลยนะ
มาตลอดเลย นี่เพิ่งจะลองโทรศัพท์โทรคุยดูไม่โทรกลับมา
โชคสร้างจุดขายโชคได้ว่า
ส่งความตอบ ไม่ถูกเนี่ย
ถ้าโชคได้ดูใครมาดูดวงกับโชค100 คนต้องกลับมาดูดวงกับโชค100 คน ดังนั้นนะครับนี่คือโชคมีทำไมโชคถึงมีลูกค้าเยอะมากเพราะว่า โชคสร้างนามบัตรในใจเขาอะ ให้ระลึกถึงโชคอยู่เสมอ เพราะอะไรไหมครับเขาดีขึ้นเขาสำเร็จเขามีความสุขขึ้นเขาสบายใจเพราะโชค ความแม่นยำเป็นผลพลอยได้ในความสำเร็จ ดังนั้นเขาจะลึกถึงโชคดังนั้นไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เข้ามาหรือมานั่งดูดวงเองทั้งค่าครูของโชคไม่ได้ถูกเลยนะ
แต่ตอนนี้พี่เล่นตัวไม่ได้ พันก็ดูแล้ว
เอาไปเถอะพี่แมมฟังไว้ก่อนนะทุกคนมีภาระ เอาไปเถอะ โชคมีธุรกิจ พี่แหม่มเห็นไหมล่ะ ของขาดหมดละ
หมดแล้ว
เนี่ยครับต้องสั่งอีกตั้งหลายแสน โชคมีธุรกิจมันเป็นของพี่ๆแต่เราเป็นที่ปรึกษาให้
เป็นแพ็คเล็กๆไป ไอ้ที่เป็น
แพ็คใหญ่ๆก็หมดใช่ครับหมดเลย เนี่ยก็ต้องบอกว่าเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่ง ดังนั้นถ้าเป็นหมอดูเองไม่มีธุรกิจชีวิตอยู่ยากไหม ยากดังนั้นเอาหมอดูมาสร้างอะไร connection
ทำธุรกิจได้
ถูกเอาหมอดูมาเหยียบดวงเอาหมอดูมาสร้างโอกาสดังนั้นหมอดูไม่ได้ทำให้พี่รวยฟังไว้ก่อนนะแต่ศักยภาพจากการดูดวงเป็นจะเกื้อกูลให้พี่รวยได้ง่าย นึกออกใช่ไหมแสดงว่าเป็นหมอดูต้องมีธุรกิจเป็นที่ปรึกษาต้องมีธุรกิจ เพราะถ้าโชคบอกว่าโชคเป็นที่ปรึกษาเก่งถ้าโชคไม่มีหาอะไรมารองรับเลยใครจะเชื่อ
มันต้องมี
ดังนั้นนะทุกคนต้องมีธุรกิจโชคสอนให้คิดนะ โชคไม่ได้พี่หากินกับอาชีพหมอดูไปทั้งชีวิตนะแต่อาชีพหมอดูนะสร้าง connection สร้างคนให้รู้จักเรา และสร้างเราให้รู้จักคน และสร้างเราให้เห็นทุกอาชีพที่ทำธุรกิจแล้วรวยได้ง่าย อย่าไปหลงกับอาชีพที่คนมาดูดวงแล้วผิดพลาดได้เยอะ หมายความว่าอะไรไหมครับเราจะได้รู้ไงว่าธุรกิจใดรวยง่ายรวยยากใช่ไหมแล้วจับตัวเองให้เป็นแล้วเอาข้อดีข้อด้อยในธุรกิจที่เรารู้มาปรับใช้จากการเห็นปัญหาในความผิดพลาดล้มเหลวคนอื่นเอามาเป็นจุดแข็งของตัวเอง เห็นไหมเราจะกลายเป็นผู้สำเร็จในธุรกิจได้เป็นดังนั้นวิชาดีต้องให้คุณแก่ผู้ใช้ไม่ได้หมายความว่าทายดวงแม่น แต่วิชาดีต้องให้คุณกับผู้ใช้หมายความว่าต้องสร้างความสุขและความมั่นคงให้กับผู้ใช้วิชา อย่าง cover หรือครอบคลุม แค่นั้นเอง ดังนั้นต่อให้วิชาดีถ้าไม่มีจะแดก แม่งวิชาที่มึงรู้กันนั้นห่วย วิชาดีต้องสร้างความพอมีกิน ยัดแดกหาตัวเองให้ได้ เพราะอะไรนะครับ เวลาพี่กินกันอะไรมาอร่อยนะพี่ไม่กินจานเดียวหรอกแล้วพี่ไม่กินครั้งเดียวหรอกถ้ามีโอกาสซ้ำเป็นยังไงบ้าง ดังนั้นนะครับ จงสร้าง จุดยืนและคุณค่าตัวเองขึ้นมาให้ได้ทุกคนนะ แล้วฟังไว้ก่อนนะพวกพี่ทุกคนนะเป็นเหมือนพี่น้องโชค ติดขัดอะไรก็แล้วแต่ ปรึกษาโชคได้แต่อย่ามาคุยเรื่องเงินนะครับกูไม่มี รักนะอยากช่วยแต่ไม่มี แต่ในเรื่องโอกาสการผลักดันการชี้แนะแนวทางต่างๆเวลาพี่จะเริ่มต้นดูหมอหรือเริ่มต้นดูไปแล้วติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยหรืออะไรก็แล้วแต่มาปรึกษาโชคแม้แต่การงานที่ทำจริงมีอะไรตรงไหนก็แล้วแต่ปรึกษาโชค โชคว่าโชคแนะนำได้ดีระดับหนึ่งเหมือนกันนะ อ่ะ สอนได้ยังเนี่ยนอกเรื่องไปสักไกลโขแล้ว